สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์มเพจและคำภูเงินฟาร์ม Channel นะคะ อี พี นี้เนาะเราจะมาพูดถึงการจัดการลูกหมูเกิดใหม่กันนะคะ ลูกหมูเพิ่งคลอดเนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมสำหรับลูกหมูเกิดใหม่นะคะ นี่เลยยาตัวนี้โทรทาซูริลเป็นยากันบิดเนาะ ใช้สำหรับลูกหมูแรกเกิดเลยนะคะ จนถึงห้าวันเนาะ การขี้หมูขี้ไหลนะคะ เป็นบิด ตัวนี้เป็นธาตุเหล็กนะคะ ฉีดลูกหมูสองซีซีเนาะตั้งแต่ลูกหมูสามวันขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมี นี่พลาสเตอร์ติดหัวเข่า อันนี้ที่ตัดเขี้ยวนะคะ หรือใครมีที่กรอฟันก็ใช้ที่กรอฟันจะดีกว่าเนาะ วันนี้เครื่องกรอฟันเรายังไม่มาถึงเลยนะคะ <laughs> อันนี้มันเป็นที่ตัดหางอะค่ะ หรือใช้แบบนี้ก็ได้ อันนี้ที่ตัดหางไฟฟ้า ห้ามเลือดได้เนาะอันตัวนี้ ตัวนั้นห้ามเลือดไม่ได้นะคะ นี่สิ่งที่เราต้องเตรียมสำหรับลูกหมู อืม ประมาณนี้ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเราก็จะตัดหางก่อนนะคะ
นี่นะคะ
ด้วยที่ตัดหางไฟฟ้าเนาะ เห็นไหมคะ เลือดไม่ไหลเลย อย่างที่สอง ฉีดธาตุเหล็กค่ะ
ฉีดธาตุเหล็ก
สองซีซี หรือแบ่งฉีดก็ได้นะคะ หนึ่งซีซี ข้างละหนึ่งซีซีเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ตัดฟันนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย อย่าให้ฟันแตกนะคะ หรือถ้าใครมีที่กอฟันก็ใช้ที่กอฟันเนาะ เพราะว่าฟันจะได้ไม่แตกลูกหมูจะไม่ต้องไม่ต้องติดเชื้อนะคะ แล้วมันจะไม่ได้ป่วยเนาะ แล้วก็ปั๊มปากด้วยโททาซูริลนะคะ กันบิด จะ แล้วก็ติดพลาสเตอร์ที่หัวเข่าด้วยนะคะ เวลามันคุกเข่า มันจะได้ไม่เจ็บข้อจะไม่ได้ต้องปวดข้อเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตามคำเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำเงินฟาร์มเพจ on Facebook ด้วยนะคะ